ผ่านเจ้ากะน้ำสื่อชินสีให้นั่นละให้ครับผีครับม่านผ่านหนีทางหนีหาไปทางทิศหนีก็อีสานม้วนอยู่ขอนั่นละขอคุณทรัพย์พันโยที่ปังก่อนท่านเจ้าน้ำเงานอโพมังกะโลคนหล่นโกทัญโยริธิกันให้นั่นละให้มากันโตข้าพยามมองโอลำสานิโทเดอโพขาหันไปกำบดคุดโยบุรพาพระสัทธาสาพระองค์มาซอยสู้ความเจียวสัพพโยพุทธเจ้าสุมโนเป็นเสือเลวันโตอีกสัมสพีพร้อมความกันในมาตันมากังจะเวียนไปให้เหินทางเด้อคนเอ๋ยอาคณีอยู่ข้างแมวเป่ายุนเนาขอคุณดงพระเจ้าน้ำเสือโนมาพระองค์มีเตชะไปขวาคนทางกายปัตถุโมพุทธเจ้าผู้สอนสั่งให้สว่างนาลันโทพุทธเจ้าผู้ถึงเทแห่งชนในมาบังตนขากังคาถานี่ก็ใส่เด้อคนเอ๋ยหันไปทางทิศใต้สิงโหเจ้ายุ่นนอนอ่านนี่เขาว่อนพันเจ้านำซื้อปฐมโมดบริสุทธิ์ไต่คุณสั่งสอนให้ผมหูสุเมโทพุทธเจ้าบ่มีคนปูนเปรียบสู่ชั้นโตเลิศล้นประคนลำลื่นประมาณในมาสังหารขาพญามันทุกอย่างสังหารขาพญามันทุกอย่างเด้อคนเอ๋ยที่เน่าอยู่ข้างก็เฉียงไตต่อไปหานันลาขาพวอนวันไหวสัพพโยประเสริฐวิปัสสีพันเจ้าได้ชานกาลืนคนนี้ก็องค์เอกตนเป็นน้ำสื่อนักสีผู้ทานเด่นอัตธรรมขวคนทางไข่กรรมฐานศีลพอพนาโทท่านกันให้นั่นละให้มากันปอบให้ทางหนีห้างหนีปัจฉิมมีไปหนีนาโคท่านอยู่ท่านนี่ขนอมถึงโคสิทธโธพุทธเจ้าหาคนเท่าบ่มีในโลกนี้หาคนเปรียบบ่มีเหมือนพระติดโสพุทธโสนอพุทโธคุณลนให้มาเป็นชัดกังบังสตูกูแข้งให้ข้าแข้งขึ้นนาจะมีลาละถอยจะมีลาละถอย ปาด นกเขาชะว่าจะได้มาต่อไงเถอะเมียบ่ท่านได้เงือกพะเนียดกระบินเขามาดีดียังวะ ครับไอ้หมอแค้นมาเอาเงินสักวัน โอ้สวัสดีครับ <laughs> เอาหันนี้ย้ำเนื้อตัวขันน้อยหันไปสู่ป่ายาตาวันตกเชียงเนื้อปะวังหนูเน่าข้างผู้ขย่อมืออ่างถึงคนประเสริฐมีละภาษีท่านเจ้าได้ชานกาลืนคนนี้ก็องเองตนเป็นน้ำเสือสีขีเวทนิสผู้หน้าโถเองโพธิญาณเจ้าผู้ขวันท่านอมบางคมทูลบาทขอนันลาขออำนาจพระเจ้าให้มากลุ่มเหลี่ยมมงเมื่อนี้ผู้คำมงหวังเพิงเดชาขอเด้อพอขอให้มีปัญญากผ่านมั่นทางกายการขยายลำลองสมองไว้ไหลเลียนได้ลำลองสมองไว้ไหลเลียนเด้อคุณเอ๋ยวานใดจะได้เคลื่อนพ่อบันใดอ่านตัวคุณนี่พระเจ้านำวาสันโท พระโกนาคมโนพระกัสสัมโปพระโคตัมโมสิพระองค์ท่านนี้องค์พันสีที่สิมาทางหน้าของศาสนาของพระโคนั้นอยู่ขอนั้นลาขอคุณทรัพย์พันอยู่หาพระองค์เลิศลำไม่มาคำสองนำขอเชิญเด้อขอเชิญเบิดทุกกรรมพ่อแม่และมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประทานความรู้คุณครูกอบผู้ประชานักสวดผู้ทันบวชให้ก็ได้เรียนรู้ไว้ทำขอเชิญเด้อขอเชิญเบิดทุกกรรมย้ำกับผมขึ้นล่ำให้มาคำมาซอยต้อยผู้ใดให้มวยไปโตนหานและนี่ไปโตนอาหารและนี่ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับไอพี เอาหันนี่จังนี่ว่าหยุดไว้หันไปสาก่อนคุณครูหยุดไว้หันไปสาก่อนคุณครูมันเป็นของธรรมดาไปแห่งการล่ำฟอนบัดเน้นละสิหาก่อนมาเว้าพอเป็นเขาเติมต่อพ่อแม่เป็นน้องจะฟังเรื่องต่อเติมสิเสริมเป็นขอไปรอละฟังบันมวนเสริมเป็นขอไปรอฟังบันมวนเมื่อหนึ่งนั่นกับผมนอนอยู่บ้านกับลังทองคำก่อนบายเอาเปมานอนมาทองก่อนลำเลียงกระเสมเย็นขางแจงเฮียนเสียเพียนทอมบ่ท่านดนหนึ่งก็หอนมานอนเล่นอยู่เสียน้อยวงวานโคนเสียบ่เอิญบอกจับหมาน้อยหนึ่งก็เห็นสัตว์ท่าอย่างเลี้ยวเดินเลี้ยวเลี้ยวมาทางเฮียนได้ใส่หมอลำยุ่มบ่ว่ายุนี่ลำพอมาให้ยังเฝ้าเฝ้าพงยังได้ข่าวถามหาปูสัตว์ตักน้ำพันบุรีหิมอนยาน้อยสัตว์ท่าเพิ่งกระเปงว่าจะหาว่าเสียมาออกผมไปซอยงานของขากษัตริย์ท่ายาปูหานี่พระเขามาสู่ถามนี่เรื่องหน้าแล้วว่าไปฝนฟ้าให้นะเพิ่นกะจังสีบอกให้ว่าพ่ออยู่พ่อกินทางพี่เดเป็นจังไดละให้หน้าตากาเพิ่นบอกว่ากะสิพ่อไข่บางบริบุญทงสิงเพิ่นได้ถามความจริงเอาตาใดข้างจากสิแพงแท้สำใดผมเลยสิบอกให้เอา50,000พอดีลงมัดจำไปทันที่บอกงานลำฟอนผมเลยว่าบ้าคุณพอสิได้ท่องคำก่อนตั้งได้มารำใส่เพิ่นจังสีบอกให้บ่ท่านได้ดองคำสาวหมอลำผู้ที่เลิศเก่งลำโยนยังทางใดเห็นไปไข่นอละมาใส่งานลำฟอนสิมาก่อนลำเมียวไปเกินก้นน้ำว่าเก่งเอาซากันเข่งจีไปทั้งนั้นขวานดีทราบข่าวแล้วตอนนี้สัตว์ท่าทางก็เลยกราบพอกสิลาเด้อลานคุณสกลเด้อจะสวัสดีผมก็ไปแถมก้อนนำส่งผมเลยไปนอนลงติดกับเป๋แนมสอนไปฝันเผอปองละเมอลำตามไปแล้วก็เพอฝันวันกะนิ่งนางฝันเด่นดาวสาเด็ดหลวงลงมาไตไปลงมาไก่ไปจำไก่กะเฮินนางตอนสิมาพี่จังฝันเด่นไฟบัดสิมไปพี่จังฝันเด่นน้ำตอนสามนั้นพี่จังฝันเด่นสามเงาโอ้ยแม่ค่อย ยังมาครับผม <laughs> เอาไปมาไม่มีแต่ยาเจ้าของแต่เนาะวันนี้เนาะ ครับผม <laughs> โอ้ย ผู้สาวว่าจะถือผ่านดูเลยเด้อว่าจันยา ผู้สาวสิตื่นเด้อว่าจัน <laughs> บัดใดนั้นสิได้พอพบหน้าแม่น้องอุ่นคนสวยสาวนางเอ้ยเจ้านี่ผู้ม้อยผมดอกเจ้านี่ผู้กกผมนำไปดังคำท่าแต้มบัดนั้นละพนังหัวพนังเงียบพี่แนมน้ำจุดเมยชิ้นจะหอมอยู่เลยน้ำมันแต้มแต่ผมน้ำมันแต้มแต่ผม เอาละฮะนี่เนาะพี่น้องมันเป็นวาระแรกแหกหมานเป็นธรรมดาของหมอลำหมอลองเนาะพี่น้องเนาะระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์บัดนี้เลี้ยงลงมากก็ขอไหว้คุณพ่อคุณแม่ที่พ่อแม่ผู้มานั่งฟังลำเด้อย่าเฒ่าก็คือกันเด้อลูกหลานอยู่เทิงหานสูงก้อยก็อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมไหว้ไปถึงพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเอ่ยอายไส้ยิ่งสุขหูสุขคนอายพี่กรรมทั้งนี้คือกันเด้อครับผม เมื่อนี้เป็นมือดีเป็นมือขึ้นบ้านไม่ใส่หญ้าเต็มของเพิ่นเพิ่นจังได้หาหมอรองหมอลำมาเสพซองสลองงานพร้อมเอาบุญเอาท่านเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจังสี่พี่น้องเอ้ยหาได้ยากโป๊บมือสดส่วนให้เจ้าภาพเพิ่นเนี่ยครับ ธรรมดาเด้อพี่น้องบ่แม่นของหาง่ายเด้อเพราะฉะนั้นมือนี้บุญหลายสายเหย้าจังได้มาพบมาพอกันมือนี้หมอลำนี่มาลำ สลองงานให้แต่ว่าเห็นผู้สาวกำนาหานก็คืดมากอยู่ดอกคันคืนมากกะสิมากสาวซ้ำน้อยนี่ล่ะสาวซ้ำน้อยหุ่นสองสันเด้เดี๋ยวนี้คันเอาสาวซ้ำน้อยอีหลีนั่นขี้ข้านเสียเงินให้เขาสันเด้แต่ว่าคันมักผู้สาวหุ่นนี่นี่บ่มีเสียเงินดอกมีแต่สิได้เงินไปหนาเนาะ <laughs> ผู้สาวมีเงินเดือนบัดนี้ก็สิเกี่ยวสาวหนาหานเบิ่งเจ้าน้อยไอ้หมอแค้นข่อยสิพาเกี่ยว อันหนึ่งให้เจ้าฟังเอาเด้อว่าจังใดแล้วล่ะเจ้าแฟนเก่าที่เฮาหลักสมาขางานลำไปคำขึ้นยืนแจ้งแสดงความดีไว้ประใจจริงจังว่าเด้อคนเอ๋ยผู้กระใจหลวงหน้าเสด้อกาอยากคะนึงเว้านั่นเด้อเว้านั่นละเว้ากะสาลึกซึ้งไปขึ้นหนึ่งสเต็มเต็มก่อนได้เพชรได้เข้มอย่าเศร้ามันไหวหากก่อนใดนี่เธอนั่งพอใจมีหลอดวานเด้อก็ลอยไปนวลนวลนอนนอนลาสั้นเด้อกะสะเด้อคำก่อยปีไส้เว้าจางเอาคอยขับเจ้าคอยกับเจ้าได้มาพบว่าที่จังว่าโดนนานาปีละจังได้มาเห็นหน้าจังได้นางลาผู้นอนเต็มตาเจ้าผู้ฟ้าทางวนนอนเต็มตาเจ้าผู้ฟ้าทางวนป้าผู้สาวคอยยิ้มขึ้นยังได้มาเป็นตาหักแต่บัดนี้ นวลเต็มตาเจ้าผู้ฝ่าตะงอนปะคนเอ้ยคนมาเห็นกันแต่ละข้ากระบุญคุมนมสาวมาแล้วลามาแล้วลาไปเห็นแล้วมากเจ้ามากเจ้าพระปานเข้ามาถึงตกตะเลิงมาเห็นสักกะเส้นลงหมอยจดหมายไม่หลอนแม่หนูงามงอนไปกลับคืนบ้านเก่าหนูงามงอนไปกลับคืนบ้านเก่าเด้อคนเด้อเขียนสมอทรงเจ้าไปเฮาเว้ารับกันรับของมันละแต่พอนอคนของมันละแต่พอนอคนโอดีดนดนมาส่งจอมอสอบเจ้าหล่อนฝั่งก่อนของชายเจ้าหล่อนฝั่งก่อนของชายรักกับไม่มาผูกกันไว้แสนปลายรักกับไม่มาผูกกันไว้ละแสนปลายจิตที่หมายคือใจรักนางจิตที่หมายคือใจรักนางความรักสองทางบ่ที่ห่างเหินกันไอ้วันที่เราไปเห็นกันสั้นไหมวันที่เราไปเห็นกันสั้นไหมเด้อคนเอ๋ยผู้กระใจวองใจละพ่อใดสงสารเจ้ากลับบ้านเจ้ากลับบ้านละเมืองเมยาเวนีบ้านมีแฟนหลักมาผูกคอก็เกี่ยวมันเหนียวมันแน่คือสายแน่นมาจองเหนียวมันแน่คือสายแน่นมาจองเอาพี่รักน้องแบบคือบองผูกคอสวยหล่อชูช่อมาลีลาสวยหล่อชูช่อมาลีลารักก็ไม่สมปรารถนา รักก็ไม่สมปรารถนา เจอครั้งพอได้เป็นบุญตาเจอครั้งพอได้เป็นบุญตาจนตลอดที่ว่ากำลังว่าไม่ลืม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 ลืมเลยไม่ลืมลืมลืมเลยไม่ลืมลืมบ่ลืมเครือเจียวเสี่ยวเครือมาจองขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับผมอัน <laughs> เกื้อนก็จะไปเอาเครือมาจองเอาพี่รักน้องบ่มีห่างต่อใหญ่ฝากรักไว้ฝาก อ๋อ ครับผม เป็นจังไดเนี่ยแหละครับมัน ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อยาบ่มากก็ยังฝากเงินมาอยู่ เศร้าซาเหลือไปเฮือกะสิห่างไปไงกะสิห่างไปสารน้อยเจ้าส่งมาตกฟ้าฟ้าตกฟ้าฟ้าอย่าห่างอย่าเด้อนางพี่ไสนี่กะสิบายดินสอบไปแต่งผมลงไว้สิพ่อใจคำบายพี่ไสลำแนวบ่อุ่นใจคำบายพี่ไสลำแนวบ่อุ่นเด้อคนเอ่ยบัดว่าหาบุญมีกะสิเขียนเจิญเธอน่ะเมื่องมบานเอาว่ารักเก่าของเราที่เคยเจอรักเก่าของเราที่เคยเจอตัวฉันนี่หมายมั่นละกับเธอตัวฉันนี่หมายมั่นละกับเธอจะลงลำเมื่อมาละกับเธอคนเดียวลงลำเมื่อมาละกับเธอคนเดียวฟังความเกี่ยวเที่ยวจะอยู่นี่นำโอ้ยบุญบ่พร้อมสิ้นไอบ่ถึงทอทะนึงทอท่านนึงก็ร้องอ่านยังสารบุญปลาสมพันสิบ่สมคนโกเพโสทั้งหางโตไก่คนละแหงโสทั้งหางโตไก่คนละแหงอารมณ์แดงฝ่าต้องสองทางห่างกันเจ้าอยู่พุ่นเจ้าอยู่พุ่นอย่าลืมบุญทางหลังอย่าไปฟังคำไปให้มันมาอายที่ใส่ลำกะสิคล้องคอยถ่าคล้องคอยถ่าเสียเวลาก็ตามสร้างบ่มีทางกะสิห่างกะทางอายบ่ตายกะทางอายบ่ตาย เอาละธรรมดาเกี่ยวกันไว้เกี่ยวกันไว้ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันฝากห่อยาเมาผู้สาวไว้แล้วล่ะแล้วเบิ่งมีแต่ผู้งามๆผู้สาวหมอลำขึ้นมาป้าดผู้สาวเจ้ามาหลายแถวท่านร้องเบิ่งท่านแล้ว อันนี้มาบ่ท่านเบิดเด้นี่ ธรรมดาละคนหักคิดฮอดคิดถึงบ้านตูบซานี่ก็มีแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า พวกข้าก็ซ้ำเป็นหมอลำลูกหมอลำหลานล่ะพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ได้มาขอพึ่งผ้าใส่บุญญาบารมีพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพปู่ย่าสุขุสุคนเมื่อนี้พวกข้าหมอลำสุทินหน่อยปากคมบ้านก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกข่อยสิขอรายงานโตไปโลดได้บัดเนี่ยบ้านอยู่ไสวะติพี่น้องแต่ว่าก็ไกลเติบอยู่ดอกพูนได้บักร้อยโลอยู่ดอกพี่น้องบ้านก็ได้ บ้านอยู่ไสบ้านอยู่บ้านหนองโคกบ้านเลขที่200หมู่2ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้แม่นบ้านอยู่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดคิดถึงหมอลองหมอลำปกติช่วงนี้ก็สิได้ไปเดี๋ยวออกกันไปคนละหมองละทีละทาง เจ้าภาพกระจ้างได้ว่าง 2-3 มือเนี่ยเราพอดีบัดจ้างแล้วก็มีงานต่อมาอีกบัดส้นมือเดียวกันดีซามาเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ถือว่าบุญของเพิ่นหลายสายของเพิ่นยาวขอบพระคุณหลายๆเด้อเจ้าภาพก็เฮาก็ได้คืนบ้านใหม่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองก็ให้ลังเต่าเข้ามาคือจังมหาผลท่านเจ้าได้สร้างในมือนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพวกขานี่มีชื่อเสียงว่าหมอลำสุทินน้อยปากคมตั้งแต่กี้กับผู้น้อยอยู่ดอกเสือว่าสุทินน้อยตั้งแต่กี้เลี้ยนล่ำตั้งแต่อยู่ม.4 ตั้งแต่ปี 2555 56เลี้ยนล่ำมาได้ออกล่ำกับวางม.6เนี่ยละพ่อเศร้าเป็นบ่าวหน่อยๆพอดีเนี่ยละไปบัดนี้มาเดี๋ยวนี้มันก็สิเกินสุทินน้อยเสร็จแล้วมันสิออกไปทางสุทินอ้วนแน่จังหน่อยเด้อเจ้าก็จะ ตื่นอย่าทวงคอยพิจารณากันไปหากันไว้ดีกว่าสร้างกันอันนี้แม่นมาพอกัน บ้านอยู่อูนอนของข่อยอยู่นี่อยู่บ่ไกลกันดอกซ้ำมือนี่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านพี่บ้านน้องบ้านอยู่นอนเจ้าอยู่ใสเก่าก็เว้าสู้พ่อสู้เมียพี่น้องฟังเด้อเจ้ามีแฟนเราไป แฟนเจ้าอยู่แถวนี้ติปาดเมียมาล่ำไปได้กันยังนำมาเบิ่งกันอยู่เนาะ <laughs> บัดได้แท้ผลของผู้สาวเพิ่นนำมาเอาละธรรมดาเนาะหน้าที่ของข่อยหน้าที่หนึ่งก็เป็นหยังเป็นหน้าที่เป็นคุณครูไปสอนอยู่ปลาโรงเรียนบ้านห้วยหวายหนองเติ้นพัฒนาบนละพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าล่าอยู่ แต่ว่าหังล่าบ่ขาดปานใด <laughs> ล่าเครื่องหนึ่งหนีโรงเรียนเครื่องหนึ่งมาต่อไปแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเด็กน้อยมันปิดเทอมแล้วบ่ยากดอกเด็กน้อยได้นุ่มกลับบ้านผู้ละ20กล่องกันแล้วดอกบายบานี้ยกที่แหลกแหกที่มันบ่ว่าหลายใหญ่ห้ามันนี่หาหมองโคมอยลงเปลี่ยนกันคือก็ลงไป เอาอันนี้พอนั้นเลยว่าแต่เบาซ้ำน้ำเปียวละนอตาเอาลันนอสันทละว่ากันฉันนั่นละจังหันมาเบาน้ำกันบันไม่หันมาเบาน้ำกันบันไม่เช่าไทยละพี่น้องละฟังบันบอนเดินจังนันนาบัดนี้พ่อเบาแล้วว่าเดินดงพงเพื่อนหานั้นเดินละมอเลี้ยนแขนใหญ่ไปใครละเขาปากเขาไปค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 าพานจะมาเรียกว่าเราเท่าเธอครับพานจะมาเรียกว่าเราเท่าเธอเลยขึ้นไปสมปาละบ้าล้านตานเต่ามีเตยตามต้นละโบละกันสั้นเอ็นบางต้นนาไปต้นละนาต้นนาบางต้นนาไปต้นละนาต้นนาละไปเอาเงินก่อนโอ้หมอลำจะได้มาเสียนิสัยค่ะแต่เห็นเงินบ่ได้เด้อพี่น้องเรียนไส้โหลด <laughs> ขอบบทขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อันนี้ก็เว้าหยอกไปซะแล้วอันนี้ก็แม่ฮักอีกผู้หนึ่งเสียเดี๋ยวเนี่ยมาอย่างนี้ก็ได้ เอาเบิดละเงินโปเงินยา บ่ตอดคือแม่งอดดอกเนาะถือว่าเป็นสินน้ำใจหักแพงลูกหักแพงหลาน เอาล่องใส่กันเบิ่งจังได้เบิ่งอาจารย์เฮา มาเด้อไผอยากถึงรางวัลที่หนึ่งไว้ๆนี่ก็มาฟ้อนเอาบุญเอาท่านนำกันเด้อ เอาฮันนี่เพราะนั้นแล้วว่าจะเว้าซ้ำในภาษาก่อนนอนละนายเว้าซ้ำนี่ภาษาก่อนนอนละนายว่าละยายคำก่อนไปต่อเติมตามเลียงที่เลียงหอมขอบล้อล้อไว้ก่อนเลียงหอมขอบล้อล้อไว้ก่อนถึงนั้นได้ไปเข้ามาจางยอมจางยอมมาก่อนเข้าไขกันช่วยมาพ่อแม่นบางนี่แต่แม่นละคำเสริมสายลมเด้อพอพัดตีปลายย่างบกขยงย่างใหม่พอลมตีตอนละใบตองดังยาวลมตีตอนละใบตองดังยาวสะบัดกองตะบะเด็ดเข้าหลวนเดินเส้นจันตะบะล้อนั้นที่ทันสมคนแต่ละล้อนั้นที่ตันนัทจันเดียวนอป่าดงพมใหม่หนีไปไกลนั่นละแม่นทางไกล ทางไกลทางใดก็เมียเฉล้อมแหลกเขียนก็เด่นได้ต่อมา ปาด หางเคียงจังใดมาสั่งเพิ่มมาหลายคนเลยนะ เอาฮันนี่เพราะนั้นแล้วบัดนี้จบได้ละแม่นภาคเกี่ยวจบภาคเกี่ยวหมอลำเที่ยวเดินดงไปตามพงได้ละแม่นไฟหนาไฟหนาละป้าเล่าเท่าใหม่หมอแค้นไว้ได้ละแม่นมาเปล่ามาป่าบ่เดินไกลตาดเน้ำตามละน้ำนี่ละแม่นปลาขวางปลาขวางไม่เขาขวางปลาขวางขึ้นไปโค้งดละมันกวางกวางได้เย็นนอกดละแม่นเขาขันละอาสาจันละเด่นนอกเด่นนอนเด่นนอเด้อนอทางก็ละทองแก่ก็สองพันเจระเขาตรวจความบ้านผมนั้นเด้อวัฒวาสนาพระเดมาสมต้อง ขอบพระคุณครับคุณพี่เจ้าภาพ ขอสอนพระละล้อบางเสียงสาบพวงจางพระละล้อละสั่งเสียงสาบจนอะไรเลยละจางพระละมาของฟังเสียงของเสียงของมันดังมาเลยนะเจ้าวันวอนดาสาวอ่อนเด้อละแม่นขักแถบหากเทไปขอไว้บ่ฟัง ครับผม ให้อาจารย์นักดนตรีน้ำเนเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิว่าตีให้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับผม เห็นท่านตอนละล่องวางเสียงสาดตบพานตอนละใบไม่หล่นเลียงก็มาแผ่เมียว่าเสียงลันทั้งบนจะมาลมน้อยเรียงดังกันละดังของเสียงบ้านน้องมันห่าวมาลำเงาเงาขันเจ้าเข้าใส่ตกสมัยได้ละแม่นจังได้จังได้ไปขอได้บอนบอนดวงข้ายอมไม่หอมชื่นใจเอ่ยดวงฟ้ายอมไม่หอมชื่นใจเอ่ยกินมันเชยมาละพัดทรงผัดมาละมาหอมเกี่ยวทรงเนี่ยละแม่นครัวปากนั่นเด้อเนี่ยละแม่นโคสอนโคสวนีบอนหางอ่อนลมบอนบอนเสียงบอนทางบนลมบอนมาเสียงหลอนทางบนจะปานี้มาร้อนบอนทางละไข่ป่านโซเทียนลามแห่งเจ้าแห่งเจ้าเสียงเงาเขาใส่ตกสมัยได้ละแม่นลำได้ ลำได้ไปเรียนได้แห่งดีทุกทานก็คงสมปองทุกทานก็คงสมปองทุกคนไทยปองดองถิ่นไทยนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้จงรักภักดีขอให้จงรักภักดีให้สามัคคีรักภักดีจงรักภักดีไปทุกคนตัวเดมให้แล่นหักกันดียิ่งให้แล่นหักกันดียิ่งจริงหรือใส่บ่ล้อมกันทุกไปเป็นกองลอยบ่ล้อมกันทุกกายเอาไว้แม่นตัวแดนแคบเป็นเมลาแฟนละแฟนนาเป็นเมลาแฟนแฟนนาหักกันนาสัญญากันไว้หักกันนาไปสัญญากันไว้อย่าป่าอย่าอะไรกันเด้อให้เป็นคนไทยเจ้าเต็มร้อยเจ้าเต็มร้อย ผู้สาวนะฮะจะได้มามีแต่ผู้ฟ้อนงามๆแต่บัดนี้ เอาฮันนี่ฟังคำนี้ละลงก่อนเสียงกลับก็จะเลยลงลาดปากแก้นไล่หน่อยอ่านหนังสือได้ละแม่นไล่ซอยไล่ซอยไล่ซอยเฮ็ดเสียงแค้นละมาเสียพ่อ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 ยดังไฟเขาใส่ เอาใส่เอาใส่ขายาก่อนโลกโสมโลกโสมไปขอไว้อย่างดีเป็นจังสั้นเป็นจังสิละเว้าสู่กันฟังคนเดิมพอไปกันปีละส่วนละห่างเอินเสินข่าวก่อนล่ำข่อยมาตั้งโมบคือเขากันตั้งข่อยล่ำโมบคือเขาก่อนล่ำเฮาทางเขาทางอายไปก่อนล่ำข่อยบดึกมามันกันก่อนล่ำข่อยบดึกมามันกันนี่ก็ยันขึ้นนำบ่ล่ำมาซาแต่เว้นดึกนั่นแล้วแม่นทอใดนี่ละแม่นเฮงนี่มาลั่นเคนเสียงแข็งจริงเด้อพอนี่ละพอละปันไฟละไล่พ้นต้นนานเทิงหันเทิงกาหันเทิงกาไปดึกมาอย่างเกี่ยวนับนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อนับนั่นนับพวกนั้นนั่นนั่นแห้งหันจิวที่มาเดียวเขาต้อถอยมาเย็นจอยจอยมาลำอ้อยอ้อยข้อเย็นจอยจอยมาลำอ้อยอ้อยข้อดึกลันนอนนอนนอนจะสมความความร้อนลงเสียงของจะกองเขาติวว่าเสียงเลี้ยวติวตีกองเขาติวว่าเสียงเลี้ยวติวตีแล้วทวีขึ้นนำมาลำท่าแจงตีมาลำมาย้อนลำตัวมาลำตัวลำทางถ้าค่อยฟังเดินละแม่นบัดนี้ฟังบัดนี้ไม่ได้ร้อนเดินเขาฟังบัดนี้บ่ได้ร้อนเดินเขาจะมาได้ทั้งเศร้าวันลำเมาใดเป็นจังใดร้อนมังแม่ป่าแม่ป่ามาฟังก่อนพวกนี้พวกญาติด้านแม่นพี่น้องพี่น้องไม่ขอไว้กูเสแนวกันเมาแล้วกันบ่แล้วจะบ่เดินตั้งนำตะบสินะลำบ่อนฟังเอาใดโซเทนลำด้านละแม่นละลำข้าเสียงมากันก่อนข้ายับก่อนด้านละแม่นโลกศพโลกศพขอใดของกันเบาซ้ำนันสาก่อนนั่นเราลงเบาซ้ำนันสาก่อนนั่นเราลงจงก่อนหลังหูฟังมันเยินเดินไปหนาหาก่อนซ่อนต่อเดินไปหนาหาก่อนซ่อนต่อแล้วเนาะซ้ำนี่ลงไว้วางก่อนว่าสีหน้านวลแคนส่วนไว้ก่อนก็นี่นา ปรบมือสดๆให้เจ้าของนะครับอุ้ยจังใดมาแข็งแรงฟ้อนกะงาม ฟ้อนงามสุคนอยู่แต่ว่า